สำหรับพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์ อิทธิญาโณ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า เป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ โดยเมื่อสาธุชนมาพร้อมเพรียงกันในบริเวณพิธีแล้ว ก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีอัญเชิญพานดอกไม้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผามหามงคล โดยมีกัลยาณมิตรสุจินตนา สุมิดะ และกัลยาณมิตรสมคิดโคดะ นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอารีซาคุมา และกัลยาณมิตรปาริชาสมภารเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรการดาอาระบะ เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลอันปราณีตแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ส่วนภาคสายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ตามเวลาธรรมกาย ส่วนภาคบ่ายได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่ายานพาหนะแก้วครั้งที่ 11 โดยท่านประธานเอกคือกัลยาณมิตรปาริชาติสมภารและพี่น้องวากายามาร่วมด้วยคณะประธานรองได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่ายานพาหนะแก้ว พิธีกล่าวคำถวายกองบุญประกันสุขภาพคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายโอซาก้า พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตกองบุญเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน พร้อมกันนี้ประธานกองบุญคณะต่างๆ ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระมหากิติฤทธิ์ อิทธิญาโณ ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านได้กล่าวให้โอวาท และเชิญชวนลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายโอซาก้า มาร่วมงานบุญตลอดเดือนกรกฎาคมที่วัดพระธรรมกายโอซาก้า พร้อมทั้งได้เชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมโครงการเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม และโครงการบวชบูชาธรรม ในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีจุดประทีปและถวายดอกไม้บูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เป็นกตัญญูบูชาธรรม ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น และทุกท่านต่างก็มีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง และหมู่ญาติร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ